ยมบ้านคนญี่ปุ่นในต่างจังหวัด พอดีได้มีโอกาสไปเที่ยวเกาะชิมาโนระจังหวัดมิยาสกิมาค่ะ ที่นี่เป็นเกาะหมู่บ้านชาวประมง ถ้าจะให้พูดภาษาบ้านๆก็คือออกจากบ้านนอกนิดนึงนะคะ เกาะนี้มีคนอาศัยอยู่แค่ประมาณ เจ็ดร้อย คนเท่านั้น โรงพยาบาลก็ไม่มีนะคะ มีแต่คลินิก สถานีตำรวจก็ไม่มีค่ะ มีแค่ป้อมตำรวจแค่หนึ่งป้อมกับตำรวจแค่หนึ่งนายเท่านั้นกลับมาเข้าเรื่อง บ้านนี้เขาเปิดโฮมสเตย์ให้คนมาพักด้วยนะ แต่คนต่างชาติส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาพัก เข้ามาบ้านคือ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ เหมือนในการ์ตูนเลย เพื่อนญี่ปุ่นที่มาด้วยแอบกระซิบว่าได้ feel เหมือนกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดเลย คนญี่ปุ่นปกติเวลากลับบ้านเกิดนะคะ ก็จะมานั่งที่ห้องรับแขกรวมตัวกันเมาท์มอยแบบนี้ค่ะ ที่ห้องรับแขกก็จะมีตู้พระโซฟาโต๊ะกินข้าวเบาะรองนั่ง ที่นี่เขานั่งพื้นกินข้าวกันนะคะ ตรงฝาผนังก็จะมีรูปบรรพบุรุษแขวนอยู่
日本の田舎の家。
อ๋อ
อันนี้เป็นประตูกั้นนะคะ จะเป็นบานเลื่อนแบบญี่ปุ่น ประตูแบบนี้จะเป็นประตูกระดาษค่ะ ที่เป็นกระดาษก็เพื่อให้แสงลอดเข้ามาได้บ้านจะได้ไม่มืด สมัยก่อนนะคะ เด็กๆจะชอบมาเจาะรูหรือทำขาด ก็จะโดนพ่อแม่ดุกันบ่อยๆ เพราะต้องมานั่งเปลี่ยน ส่วนอันนี้จะเป็นคล้ายๆวิทยุประกาศจากทางเมืองนะคะ เวลามีภัยธรรมชาติค่ะ สมัยก่อนคืออินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึงอะเนาะ เวลามีประกาศอะไรก็จะฟังจากวิทยุอันนี้ค่ะ วันนี้เจ้าของบ้านจะมาทำอาหารให้เรารับประทานกันด้วย มาดูกันว่าอาหารที่ปกติคนท้องถิ่นที่นี่รับประทานกันเป็นยังไง
ซาชิมิปลาที่เราดักขึ้นมา かもしれないです。え、じゃなくて、もうちょっと近づけます。
ว้าว
いい香りしてる。
โฮมฟู้ด เมนูวันนี้เป็นซาชิมิปลาไทยที่เพิ่งจับได้สดๆจากทะเล แล้วก็ไก่ก้อนค่ะ พร้อมด้วยข้าวกับซุปมิโซะ
โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า ให้เซโนะ
いただきます。
อร่อยค่ะありがとうございます。